ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนักเตะนะครับที่ เราเก็บ3แต้มได้นะครับให้กับ
ใช่
ท่านประธานสโมสรและก็แฟนบอลนะครับ ก็ เป็นการทำการบ้านอย่างหนักนะครับถึงจะเป็นทีม จาก ชุดที่2ของ กวางโจวก็แล้วแต่แต่ว่าคุณภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้มันจะทำให้นักฟุตบอลเรากลับมาสร้างความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถามพี่อู๊ดครับ3ประตูที่เกิดขึ้นวันนี้พอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ จุดโทษที่ยิงไม่เข้าครับ ได้ไปคุยกับเซอร์คิโอ ซัวเรสอะไรไหมครับพี่
ผมก็ถามว่าพอใจไหมก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจนะครับเพราะ หลังจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสแต่เราทำไม่ได้แต่แมตช์เนี้ยเรามีโอกาสเราจบสกอร์ได้แต่จริงๆแล้วก็ต้องไปเพิ่มความแม่นยำให้มากกว่าเดิมแล้วก็อย่างโซเลสเนี่ยผมไม่ได้ ไปคุยอะไรเขามากเพราะเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับเขารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่นะตอนนี้นะครับ
เกมแรกเราแพ้คิชิแล้วก็เกมที่สองวันนี้เราชนะ สิ่งเหล่านี้การที่เรากลับมาได้เนี่ยมีผลยังไงต่อเกมนัดหน้าที่เราจะเจอเซเรโซ
ผมว่ามีผลอย่างมากนะครับเพราะจะทำให้นักฟุตบอลเรามีความมั่นใจมากขึ้นในการเล่นแล้วก็อย่างที่บอกครับมันก็หลังเกมเนี้ยผมก็เสมอแหละครับว่าลืมชนะวันนี้เพราะวันข้างหน้าจะมีความลำบากมากขึ้นเราต้องสร้างความลำบากให้กับตัวเองเพื่อเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นและก็เก่งขึ้นนะครับ